เรียบร้อยพี่น้อง มา ตำบักหุ่งแบบบ้านๆ ส้มตำบ้านเฮาพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลาย นี่ข้าวปุ้นก็มี ผักอีเลิศ ผักขาวทอง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่ ผักขาวทองนะ อันนี้ชะพลูหรืออีเลิศ มาพี่น้องมา เอ้า ผู้ใดเอาสบู่ดีครับมานี่ โอ้ย สบู่เขากำลังขายดี เอาพี่น้อง อุ้ย หมากกระถิน บางคนก็เอิ้นหมากกระเสียด มาเข้ามาได้ไหม มา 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 มาบัว โอ้ ปิดเทอมแล้ว บักบัวก็มาแล้ว ปิดเทอมแล้ว เอา ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง ตำแบบบ้านๆ เฮาเนาะ
แซ่บครับ
ยังบ่ทันกิน ขาดแคบหมูเนาะ บ่เป็นหยัง
เค็มเค็ม เปิดทอดไข่เนี่ย
โอ้ ทอดไข่เค็มบ่
แม่น
บ่เค็มจังได๋
ตำบักหุ่งไว้จาง
ห่วยตี
มันขี้ตาม คอนมุดมันสู
ตีอยู่ตีกินเนอะ
แล้วอันไหนดีครับ อันไหนดี
ดีครับ เลยดี
เอากินกิน บ่เป็นหยังซั่น ได้ สบู่ดีครับ มันดี
อยู่เป็นเด้อ
แต่ว่าเค็ม คำบักใหญ่เด้ แต่ว่าทอดไข่เค็มอะ คำบักใหญ่เนี่ย สามคำสิเบิดละ
โอ้ บ่ได้ใส่ตอนปลาแดกมาสีกเนาะ เอ้า จะคำก่อน ลาพี่ลาน้อง
ตำปูเลยเนาะ
โอ้ย เบื่อปูมาได้นะ เดี๋ยวปูได้ไง
เอาส่ำนี้แหละพี่น้อง สบายดี
พอ